ครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมยังอยู่เรื่องของโควิด
ครับ
ก่อนหน้านี้เราก็จะได้ยินคำว่า UCEP UCEP เนี่ยนะ
ครับ
UCEP ก็คือในส่วนของผู้ป่วยโควิดเขาก็ถือว่าเป็นผู้ป่วย
อืม ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินวิกฤตนะก็สามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลไหนๆก็ได้ฟรีว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมเนี่ยเป็นต้นไป
ครับ
เขาก็จะมีการปรับแผนเล็กน้อยนะท่านผู้ชมครับด้วยการแยกกลุ่มผู้ป่วยเป็นสามสี
อืม ครับ อ่า
ไม่ใช่กีฬาสีนะแต่เขาแยกแยกตามอาการ
เขียวเหลืองแดง
เออเขียวก่อนก็คือไม่มีอาการซึ่งส่วนใหญ่คนติดเชื้อรายใหม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือกลุ่มนี้ไม่มีอาการ
คือ โอไมครอนเนี่ยมันเบาบางลง
ใช่มันเบากว่ามันเบากว่าโควิดเอ่อเดลต้าเนี่ยประมาณสิบเท่านะวันนั้นคุณหมอมาบอกก็
เดลต้า ครับ อืม
กลุ่มสีเขียวไม่มีอาการและไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้ก็จะปรับไม่ใช่กลุ่มผู้ป่วยนะครับเอ่อฉุกเฉินวิกฤตอีกแล้วไม่ใช่ละ
ครับ อ่า ครับ
มารับการรักษาตามสิทธิ์ของท่านเลยไม่ว่าจะเป็นบัตรทองประกันสังคมหรือข้าราชการ
คือฟรีเหมือนเดิมแต่ไปตามสิทธิ์ของท่าน
ฟรีเหมือนเดิม ใช่และไอ้สิทธิ์สามสิทธิ์ที่ว่าเนี่ยมันครอบคลุมคนทั้งหกสิบล้านคนนะก็ครอบคลุมทั้งประเทศอ่ะ
ส่วนใหญ่อยู่แล้ว
ส่วนส่วนใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
รักษาฟรีอยู่แล้วไม่มีใครไปสิทธิ์บัตรทองประกันสังคมหรือว่าข้าราชการที่ต้องจ่ายเงินก็ไม่มีก็ก็ฟรีอยู่แล้ว
ครับ ฟรีอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่ากลุ่มนี้เนื่องจากท่านเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวซึ่งไม่ค่อยมีอาการเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือกได้นะแพทย์ก็จะจะแนะนำว่าอ่ะก็กักตัวที่บ้าน
ครับ
Home Isolation หรือผู้ป่วยนอก
อืม
ก็รับยาไปฟ้าทลายโจรฟาวิพิลาเวียยาตามอาการ
ครับ
ไปแต่ถ้าเกิดท่านมีอาการขึ้นมาก็กลับเข้าสู่ UCEP ได้เหมือนกัน
คือเขาดูแลตามอาการได้ตลอดไม่ได้ทอดทิ้งท่านนะฮะ
ใช่ใช่ ครับส่วนกลุ่มสีเหลือง
ครับ
และสีแดง
อืม
สีเหลืองก็คือเมื่อสักครู่ที่บอกกลุ่มหกศูนย์แปด
ครับ
อ่าบวกสองคือมีสตรีมีครรภ์แล้วก็เด็กแรกเกิดจนถึงห้าขวบ
ครับ
กับกลุ่มที่สีแดงเนี่ยผมเอาง่ายๆเลยนะผมไปอ่านมาแล้วสีแดงก็คือหนึ่งไข้สูงเกินสามสิบเก้าองศาเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้อันนี้
อันนี้คือหนึ่งละ
อันนี้น่ากลัว
สองก็คือมีอาการช็อกและหายใจติดขัดเฉียบพลันอันนี้คือสองสามก็คือหายใจเกินยี่สิบห้าครั้งต่อนาทีนั่นหมายความว่าเชื้อลงปอดมันสูดหายใจไม่เต็มปอดเลยหายใจถี่ใช่นะครับและสี่ก็คือว่าค่าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า
อืม อันนี้ก็เสี่ยง ครับ หายใจลำบากครับ
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
กลุ่มนี้คือสีแดง
ครับ
กลุ่มนี้คืออยู่ UCEP เหมือนเดิมและพัฒนาเป็น UCEP Plus เลย
ครับ
UCEP Plus ก็คือเมื่อท่านเข้ามารับการรักษาภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกถ้าเกิดว่าเอ๊ะโรงพยาบาลนี้นะครับไม่สามารถที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือรองรับเพราะว่าอาการหนัก ไอ ซี ยู
ครับ
ส่งต่อไปโรงพยาบาลอื่นได้อีก
ครับ
ซึ่ง UCEP เดิมทำไม่ได้ด้วยนะ
อ่าและท่านก็คือไม่เสียเงิน
อ่านะฮะ ไม่เสียเงินที่สำคัญ
ครับ
UCEP เดิมเนี่ยคือเขาบอกเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
ครับ
พอรับการรักษาแล้วถ้าอาการเริ่มไม่วิกฤตเนี่ยจะไม่ใช่ UCEP แล้ว
ครับ
แต่ใหม่ใน UCEP Plus เนี่ยเขาย้ำเลยว่าต้องรักษาจนหาย
ก็คือ
อยู่ในเงื่อนไข UCEP Plus เลย
ให้ท่านเนี่ยพ้นขีดอันตรายและหายดี
เออ และหายดีเลย
แล้วถึงจะให้ท่านกลับบ้านได้
ใช่
ดูแลอย่างดี
เพราะฉะนั้นเรื่องของผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองสีแดงจะได้รับการรักษาดีขึ้นที่สำคัญ
ครับ
เพราะว่าผมทำคลิปเรื่องนี้มีคนมีคนคอมเมนต์เยอะ <laughs> เดี๋ยวกลุ่มสีเขียวเดี๋ยวกลุ่มสีเขียวว่าเอ๊ะ
อ่าคอมเมนต์ว่าไง ส่วนใหญ่
มันทำไมมาปล่อยให้ผมแบบไปรักษาเองไปหายาไม่ใช่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ไม่ดูแล
ครับ
นะครับกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอก เอส ไอ Home Isolation เขาให้ยาเขาดูแลรักษาแต่สิ่งสำคัญก็คือที่ผ่านมามันมีผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวบางส่วนที่ไปคลองเตียง
ครับ อืม
ทำให้กลุ่มสีเหลืองและสีแดงที่เขาต้องอยู่ใกล้ชิดหมอจริงเนี่ยเตียงไม่ว่าง
คือบางทีมันก็ต้องลำดับความสำคัญเนาะ
ใช่
ว่าใครที่ควรจะได้รับการช่วยเหลือใกล้ชิดก่อน
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเขาก็เลยจะทำให้กลุ่มสีเหลืองและสีแดงเนี่ย
อืม
มีเตียงว่างมากขึ้นและบุคลากรทางการแพทย์จะได้มีเพียงพอในการดูแลเขาอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
นะท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มสีเขียวนี่ไม่ใช่ภาครัฐไม่ให้ความสำคัญให้ความสำคัญ
สำคัญ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกหรือ เอช ไอ เนี่ยก็มียารักษาแพทย์ก็ตรวจวินิจฉัยนะครับมีการพูดคุยผ่านโปรแกรมคอตลอดอยู่ดีนะฮะ
ครับ ครับ คือแพทย์มีจำกัดเนาะ
มีจำกัด
เตียงมีจำกัด ก็ต้องสงวนไว้สำหรับคนที่เดือดร้อนจริงๆ
ใช่ ครับ
ณ ตอนนี้และในอนาคตด้วย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เนาะ ถ้าท่านติดเชื้อโควิดและไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อยเนี่ย ท่านรักษาตัวที่บ้าน
ครับ
ดีกว่านะครับ เพื่อจะได้กันพื้นที่ให้กับผู้ที่มีอาการรุนแรงกว่า
น่า
นะครับ